อ้าวครั้งที่สาม อ้าว ครับ
อ้าวยก อ่ะ
โอ้ไปไกลครับแล้วนี่
ยก
แม่งหายไปแล้วไม่รู้
ยก
โอ้อ้อมไกล นี่นกเอี้ยงไล่ตีมัน
ยก อ่ะยก
นกเอี้ยงไล่ตีมันน่ะดิ
อ่ะ ยกมาเร็ว ยก ยก อ่ะยก ยกอ่ะ อ่ะเอาเกี่ยวไป
หายอยู่
พี่แกเอายิงนากระเต็กยิง
ร่อนมาแล้วครับ มาสวยด้วย สุดๆครับแม่